สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทักนะครับใน Channel ILove Openworlds ครับผม วันนี้นะครับเราจะมาบอกเทคนิคนะครับ การหาเงินแบบรวยทางลัดรวยเร็วโคตรๆนะครับ และต้องรีบทำด้วยนะครับ ถ้าเขาอัพ patch นี่อาจจะอดนะครับผม ซึ่งวิธีนี้นะครับ ก่อนจะไปนะครับ ก็ต้องเตรียมของไว้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครได้ดูคลิปของผมนะครับ ก่อนหน้าคลิปนี้นะครับ มันก็จะมีสอนให้ทำไอ้เจ้าภาพวาดใช่ไหมครับ ปั๊มภาพวาดมานะครับ ก็เตรียมเจ้าภาพวาดไว้นะครับ เยอะนะครับ ไม่ใช่เยอะๆมันมีอันเดียว หรือไม่ก็ของแพงๆก็ได้ครับ อะไรที่มันขายได้แพงๆอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องแพงมากนะ เพราะว่าคุณต้องเตรียมเงินในการที่จะซื้อมันกลับนะครับ เอาสิงงนะ มีอะไรวะ ซื้อเข้าซื้อออกซื้อไปซื้อมา คือวันนี้นะครับ เราจะมาทำการใช้บั๊กของเกมในการปั๊มสิ่งของเพื่อนำไปขายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่มันทำไม่ติดเราต้องซื้อของสิ่งนั้นกลับมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใช้เจ้าภาพวาดนั้นอ่ะ มันจะซื้อกลับมาแค่ 5 บาท มันจะไม่เจ็บหนักนะ เพราะฉะนั้นแค่ใครยังไม่ทำ quest ภาพวาดก็ไปทำซะนะครับ มันมีอยู่นะครับ ผมเคยทำไว้แล้ว แต่ถ้าใครแบบว่าอาจจะแค่แบบอยากจะใช้แค่ปั๊ม material เฉยๆนะครับ ก็ได้เลยนะครับ หรือว่าใครแบบเอ้ยผมมีตังค์พร้อมซื้อปืนกลับก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีง่ายๆ คือให้เราไปที่จุดขายของนะครับ จุดขายของนะไม่ใช่ร้านนะ เป็นจุดขายของจุดไหนก็ได้ครับ ไปเลยครับ โอเคครับ จากนั้นวิธีการง่าย ๆนะครับ ก็คือให้เราครับ ไปขายของที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เจ้าภาพวาดของผมนะครับ ผมจะเอาไปขายนะ ภาพวาดนะครับ ผมไปปั๊มมาก่อนหน้านี้ไป test มานะครับ มี 171 ชิ้นจำให้ดีนะครับ ภาพวาดผมมี 171 ชิ้น เดี๋ยวผมขายอีกนะครับ ผมขายเจ้าถ่านแล้วกัน ผมเรียกว่าถ่านแล้วกันนะอาจจะ <laughs> ถ่านผมว่ามี 24 ชิ้นนะครับ มี 24 ชิ้นนะฮะ ถ่านสีทองนะ แล้วก็ CPU ทองแล้วกัน ผมอาจจะเรียกผิดไม่รู้ ผมเรียกง่ายๆ ของผม CPU ทองของผมนะครับ มี 8 ชิ้น มี 8 ชิ้นนะปึ๊บนะครับ ผมจะขายอย่างละชิ้นนะครับ ผมจะขายอย่างละชิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย CPU ผมจะเหลือ 7 ชิ้นนะครับ แล้วถ่านผมจะเหลือ 23 ชิ้นนะครับ แล้วก็ภาพวาดเหลือ 170 ชิ้นนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราทำการที่ออกมาครับ พอออกมาแล้วครับ ตรงนี้แหละสำคัญนะครับผม มันขึ้นอยู่กับระบบที่คุณเล่น นะฮะ มันขึ้นอยู่กับระบบที่คุณเล่น ถ้าคุณเล่น PC นะครับ ให้คุณ กดนะครับ Escape กับตัว R พร้อมกันครับ กดพร้อมกันนะ ถ้าเป็น PC นะครับ ให้กด Escape กับตัว R พร้อมกัน ถ้าเป็น PS4 นะครับ ให้กดปุ่ม Select กับปุ่มสามเหลี่ยมพร้อมกันครับ หรือถ้าคุณเล่น Xbox นะครับ ให้คุณกดปุ่มที่มันอยู่ตำแหน่งเดียวกับปุ่ม Select ของ PS4 อ่ะ กับปุ่ม Y พร้อมกันครับ และถ้าคุณกดติดนะครับ มันจะกลับเข้าไปในหน้านี้ครับ ทันทีนะครับ ถ้าติดนะ แล้วให้คุณลองนะครับ ไปซื้อของที่คุณขายซื้อกลับมาดูครับ ถ้าติด นะครับ มันจะไม่กลับมาครับ แต่มันจะนี่ครับ ขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ สีแดงๆออดๆๆๆนี่ครับ สีแดงๆออดๆๆนี่ครับ คุณก็กดรัวไปเลยครับ อยากได้กี่ชิ้นคุณก็รัวไปเลย นะครับ ถ้าติดนะ ถ้าไม่ติดมันจะไอฐานก้อนเนี้ย หรือของที่คุณขายเนี่ยมันจะเด้งกลับไป ให้คุณซื้อกลับคืนไปให้หมดนะครับ แล้วขายใหม่ครับ แล้วออกมาทำใหม่ครับ แล้วนี่คอยดูนะครับ ผมจะกดรัวๆนะครับ นี่ก็รัวๆเหมือนกันรัวๆเหมือนกันรัวๆเหมือนกัน แล้ววันนี้ก็รัวๆนะครับ ย้ำๆครับ โอเค เสร็จแล้วออกมาครับ พอใจแล้วนะครับ ก็กดออกมาครับ ออกมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาเช็คของกันนะครับ เอาละครับ เห็นไหมฮะ โผล่มาแล้วครับผม ฐานผมเป็น 86 นะครับ โอ้ ฐานผมเป็น 138 ครับ แล้วก็เจ้า CPU ผมเนี่ย 86 นะครับผม นะครับ ภาพวาดครับ 245 ครับ พอคุณได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ มันมีอยู่ 2 วิธีครับ คือ 1 คุณไปไล่เอาภาพวาดไปไล่ขายทุกตู้เลยครับ ตู้ละ 4,000 4,000 4,000 ขายครับ ไม่ต้องซื้อกลับด้วย ขายให้หมดเลย พวกเจ้า CPU พวกนี้คุณก็เก็บไว้คราฟนะครับ เพราะมันขายไม่ได้ราคานะครับ ถ้าจะขายนะครับ ผมแนะนำนะ ให้ขายภาพหรือไม่ก็ขายปืน แต่ปืนอ่ะ คุณต้องมั่นใจว่าคุณกดติดนะ ถ้าคุณไม่ติดคุณต้องซื้อกลับมานะครับ มันจะ เสียเวลานะครับผม เอาละครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ของการปั๊มตังค์ด้วยวิธีในการบั๊กนะครับ รับรองครับ ไม่รวยวันนี้ไม่รู้รวยวันไหนนะครับผม และยังไงก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ แล้วถ้าชอบยังไงก็รบกวนนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด แล้วก็เป็นกำลังใจคนจัดทำนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ